สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Unolingo นะครับ นกเขียว ผู้สอนภาษาสเปนนะครับ ก็วันนี้ผมได้ลองจ่ายเงินเข้าคอร์สนะครับ ไปเรียนกับพี่นกเขียวนะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็ไปลองดูกันเลยแล้วกัน เหมือนได้ยินเสียงเด็ก ไม่ใช่เสียงในเกมใช่ปะอ๋อ อันนี้น่าจะต้องเล่นภาคแรกมาก่อนหรือเปล่า แต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะแต่ผมเคยดูนะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าก็คือโดนลักพาตัว แล้วหลังที่เราตื่นมาก็ได้รู้ว่าเราได้มาอยู่ในที่ใหม่นะครับ As I move forward, I can't help but wonder is actually I way out or going to keep with the lesson until die. I guess me about to find out ก็น่าจะประมาณว่าเราก็ต้องทำเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำบทเรียน ไม่งั้นเราก็ตายนะครับ ก็เรามาดูกันว่าเราจะสามารถหาทางออกได้หรือเปล่า โอเค กด space bar เพื่อไปต่อ อุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือเริ่มแล้วเหรอ No lottering อะไรวะเนี่ย เชียเอ้ย แล้วไม่แข่งภาษาอังกฤษมาเล่นเกมนี้
Hi, I'm glad you made it here.
สวัสดี ดีใจที่เธอ
Welcome
มาที่นี่นะ
to Foreign Language Lessons.
ยินดีต้อนรับสู่
They call me the hall monitor around these parts.
ห้องเรียน พวกเขาเรียกที่นี่ว่า Hall Monitor
Better not catch you outside of class. Please choose a class in 10,
เอ้ย อะไรอะ
9,
Spanish
8,
Grammar French Japanese เอา
7, 6,
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
5,
ญี่ปุ่น
4,
เรียกแล้วครับ
3,
เรียกเอ้ายังเหรอ
2, 1.
โอเค โดนล็อก ประตูมันล็อกอะแล้วทำไงอะ block from ที่อัน เอ้า Silence is not answer ความเงียบไม่ใช่คำตอบ เรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็ shuffle ไปด้วยกัน shuffle นี่คืออะไรเต้นเหรอ ไม่ใช่ โอเค We don't just track your progress, we track you verb are harmless, we aren't harmless เราไปไงอะแล้วผม อ๋อ คือผมต้อง อ๋อ อันนี้เข้าได้ โอเค Grammar Bird คือโวจิลเหรอ โวเจล <laughs> ชิบหายเซล11685เซล51591อะไรวะ อันนี้
Deer.
ฮะ
Deer.
เอียเหรอ
Deer.
Leash คือหู
Owl.
ฮะ
Owl.
Let me catch you outside. I dare you.
มันล็อกได้ปะ แม่งล็อกไม่ได้วะ
Owl.
อ้าว อ้าวอ้าวอะไรวะ
Dog. Dog.
Doubt ฮะ
Dog.
doll หรือเปล่า doll
Bird.
อันเนี้ย bird อันนี้ฟังชัดสุดเลย <laughs> คืออะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจ งั้นผมต้องฟังให้ออกว่ามันคืออะไรใช่ไหมเราต้องหาไอ้ HUND นี่ฮะ hut hut how how เนี่ยนี่เหรอ
Dog.
doubt มันมีอะไรเหมือนคำนั้นบ้าง doubt doubt dolphin เปล่า doll เนี่ย นี่โคอาล่าก็ไม่ใช่อ่ะ cat dog ป่ะ dog dog อ่ะ dog ไหม dog ผมมั่นใจว่า dog ว่ะ อ้าวกดไงอ่ะ leash คืออะไร leash leash อันนี้ leash
Deer. Deer.
deer deer น่าจะ deer หรือเปล่า deer แล้ว อุ้ย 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 อันนี้มัน แล้วมันเลี้ยวซ้ายยังไงอะ missing อ๋อคือผมต้องโอเคของเข้าใจแล้ว โอเค อุ้ยกระตุก เฮ้ย โอเค อ๋อเซลล์ที่หนึ่งคือผมต้องจำมาเปิดใช่ไหมอันนี้ อุ้ยมันกระตุกกระตุกอ่ะอุ้ยนั่นใครอ่ะ ผมกระตุกนิดหน่อยว่ะไม่รู้เพราะอะไรอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวนะ โอเคผมรู้แล้วว่าผมต้องจำรหัสอันนั้นมานะ เราต้องเปิด156เหรอ156งั้นผมต้องใช้ พลังแห่งการ ถ่ายรูปนะครับเรามีเทคโนโลยีนะครับเราโตมากับเทคโนโลยีเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีนะ อาจารย์ รู้ไหมทำไมผมถึงได้เกรด4ภาษาอังกฤษอะ โอเค เราต้องเปิด เดี๋ยวนะ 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 เราต้องเปิดห้องขังที่1ก็คืออันนี้ 168587 อ้าว ไม่มีไฟ โอเค อันนี้ นี่ไง clock อยู่นี่ นี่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  ห้องที่5 1591 1591 โอเค นี่อ่านได้ไหมเนี่ย โอเคครับผมก็เนื่องจากว่าหลังจากตรงนี้นะครับ ไฟล์อัดของผมนะมีปัญหานะครับ ก็คือภาพเนี่ยมันค้าง แต่ว่าเสียงเนี่ยมันไปต่อ เพราะฉะนั้นในโน้ตฉบับนี้นะครับ มันเขียนว่าถึงใครก็ตามนะครับที่ยังอยู่ที่นี่นะครับผม ก็คือ ของผู้เขียนนะครับผม ก็คือได้ลงมาข้างล่างนี้เหมือนกับเรานะครับ แล้วก็ได้เจอทั้งเหล่านกมากมาย แล้วก็เหล่าผู้คนมากมายนะครับ ในบทเรียนนี้ พวกมันเนี่ยนะครับย้ายเขานะครับไปสู่ในชั้นที่ยากขึ้นไปอีกนะครับ เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ เขาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอะไม่ทำตามคำสั่งที่พวกมันสั่งนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ย อาจจะพยายามหนีอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นวันที่เขียนโน้ตฉบับนี้ แล้วก็เขาบอกว่าครั้งล่าสุดที่เขาหนีครับผม เขาโดนจับเพราะว่าเขาเจอกับผู้หญิงแก่คนหนึ่งนะครับ ตรงทางออก พยายามจะแบบทำท่าทางคล้ายๆกับเขา จนแบบว่ากลายเป็นว่าเขากับผู้หญิงคนนั้นก็โดนจับทั้งคู่นะครับ และในตอนนี้นะครับเขาบอกว่าไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเขาอีก เขาก็เลยขโมยตัวฟันเฟืองนะครับ จาก machine ที่เราทำก่อนหน้านี้นะครับ เอาไว้มาซ่อนในคุกนี้ เพื่อที่ว่าจะไม่มีใครครับทำบททดสอบผ่าน แล้วก็จะมาขัดขวางการหลบหนีของเขา ซึ่งเขาจะไม่ให้เกิดขึ้นแบบนั้น แล้วเขาก็หนีไป คนเดียว ชื่อเจนนี่นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วหลังจากที่ผมอ่านโน้ตอันนี้เสร็จนะครับ ผมก็เก็บตัวฟันเฟืองเนี่ยกลับไปที่ห้อง แล้วก็แก้ไขปริศนานะ โอเคครับ อันนี้เรามาต่อกันอีกวันหนึ่งนะครับ ผมมาถ่ายอีกวันหนึ่งเลยนะ <laughs> โอเค ก็อันนี้ผมกลับมาอยู่ที่ห้องเดิมนะ อันนี้ยังไม่โดนจับเหมือนเมื่อวานนะ เมื่อวานนะโดนจับไปแล้ว โอเค ก็คือรอบนี้ผมจะแก้ไข puzzle ให้ได้นะ เดี๋ยว มันเป็นคลาสเรียนฝรั่งเศสใช่ไหม Assign 3 animal friend to each group A and B อันไหนคือ อันนี้คือ B อันนี้คือ A A มีอะไรบ้าง หมีกระต่าย อะไรเนี่ย bird cow deer แล้ว ผมต้องอิงจากข้างๆหรอ แป๊บนึงนะ อันนี้อะไรเอ่ย
Group B.
ลูปิน ลูปิน คืออะไร ลูปินคือกระต่าย นั่นไงเห็นแล้ว อันนี้อยู่ในคลาส A นะ กระต่าย กระต่ายวัว กระต่ายวัว แล้วก็ กระต่ายวัวตัวนั้นอะไรอะ คาเฟต คาเฟต
Group A.
ครูเฟครูเฟกระต่ายวัว กระต่ายวัว นั่นไงนั่นไงคารอชคือตัวอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเดี๋ยวคาเฟตคาเฟตเนี่ยคล็อกรอช หยุดเลย เดี๋ยวนึงนะหาข้อมูลกันนะ โอเคนะผมไปดูมาแล้วมันคือแมลงสาบนะ โอเคอันนี้ไม่รู้เลยเนี่ย โอเคมันคือแมลงสาบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคโอเค อันแรกอะไรวะลืม พอไปหามาแล้วลืม มีอะไรนะมี กระต่ายวัวนะกระต่ายวัวแมลงสาบเดี๋ยว กระต่าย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  กระต่ายกระต่าย วัวโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยว วัว แมลงสาบกระต่ายถูกไหม ไม่รู้โอเคเดี๋ยวลองอีกฝั่งก่อน แมนช็อตแมนช็อตแกะ แกะหมี แล้วก็แกะ หมีม้า นี่มีหมีแล้ว แกะหมีม้าแกะ หมี ม้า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  ม้าม้าม้าอยู่นู่นน่ะ ถูกไหม เอ้าไม่ถูกเหรอ หรือมันสลับกัน คือผมจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรเป็น A อะไรเป็น B อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลองฝั่งนี้ดู กระต่าย กระต่ายแมลงสาบกระต่ายแมลงสาบ กระต่ายแมลงสาบวัว วัว ม้า
When I catch you outside,
หมี ไม่ถูกหรอ
I'm going to make you scream in Spanish.
<laughs> แล้วทำไงอ่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะผมไปหยุดมาแล้วผมลองไปดูมาอีกทีหนึ่งอะ คือมันมีสองฝั่งใช่ไหม พอมันมีสองฝั่งเนี่ย มันก็จะมีตัวคำที่มันให้มาทั้งหมด6คำผมคิดว่า ในกลุ่ม A กับกลุ่ม B เนี่ย ต้องใส่สัตว์ที่เป็นกลุ่ม A กับกลุ่ม B ไหมแบบว่า ซ้ายก็อยู่กับซ้ายขวาก็อยู่กับขวา เพราะถ้าเราคิดอย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็น แมลงสาบ แกะม้างั้นผมลองก่อนอันนี้อาจจะเป็น B แกะ
Silent halls.
เดี๋
Just how I like them.
ยว แมลงสาบแกะม้าอ่ะ
Pronunciation.
พอแมลงสาบแกะม้าปุ๊บฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นกระต่ายวัวกวาง กระต่ายวัวหมีวัวอยู่ไหนวะวัวอันนี้ เอ้าก็ไม่ถูกเหรอ <laughs> กูไม่ผ่านแล้วมั้ง
Group B.
ฮะ
Group B.
เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
Group A. Group A. Group A. Group A.
Group A Group A ทำไมกดแล้วเป็นเสียงเดียวกันเดี๋ยว
Group B.
Group B
Group B.
Group B มันเขียนว่า Group B
Group A.
Group A Group B Group A อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
Group A.
Group B Group A Group A แปลว่าอะไรอ๋อ Group B
Group B.
Group B คือลาปิน ลาปินลาปินลาปินคือ rabbit rab เข้าใจแล้ว โอเค rabbit เอา B ก่อน
Group B.
B caval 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 ม้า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  กระต่ายม้าโอเคถูกแล้ว
Group A.
นี่กรุ๊ป A อันนั้นกรุ๊ป B มันอยู่ไหนอะ โอเค เป็นอะไรอะเมา มันช็อตมันช็อตอะไรเนี่ย มันช็อตมันช็อตแพนกวิน แพนกวินแพนกวิน อันนี้ไหม โอ้โอเค ต่อไปเป็นกรุ๊ป A
Group B.
อันนี้กรุ๊ป B นี่กรุ๊ป B
Group A.
วาเช วาเชกับ
Group A.
คาฟาบราเชกับคาฟา บราเชวัวคราฟาแมงสาบ แมงสาบ
Group A.
แมงสาบ กับหมี วัวแมงสาบหมี วัว แมงสาบหมีนี่ไง เรียบร้อยเชี่ยคนมันเก่งอะ โอเคประตูเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน ไม่มีแล้วเนาะโอเค ถ้ากลับตรงนี้ผมรอดเดี๋ยวปิดประตูกันกลัวกลัว อันนี้โดนบล็อกโอเค ถ้างั้นห้องนี้เคลียร์ งั้น
You can run, but you will conjugate.
ชิบหายละ โทษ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 ครับพี่โทษครับอาจารย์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 โอเคผมเข้าห้องแล้วนะผมเข้าห้องแล้วผมนั่งเรียนอยู่นะครับผมไม่ได้ทำอะไรนะ อันนี้ผมกำลังศึกษานะครับ
Owl.
เอานะครับรูเอนะครับฮาร์ด
Dog.
นะครับผมแล้วก็วัวโอเคน่าจะรอดแล้วนะ
Bird.
ใช่ปะ รอดแล้วปะวะ โอเคโอเคอาจารย์ไปฝั่งนู้นนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะต้อง เดี๋ยวนะเดี๋ยวคือห้องนี้มันโดนบล็อกใช่ไหมผมต้องอ้อมไปฝั่งนู้น เพื่อแก้ซึ่งห้องนี้ไปไม่ได้ ผมว่าต้องไปอ้อมตรงฮ่องกง บินเครื่องบินไปเลยฟิวไม่ใช่นะอันนี้ เข้าห้องนี้ปิดประตู วิ่งสุด ปิดประตูโอเค นี่ไงผมคิดว่าน่าจะต้องเข้านี่ เชี่ย แล้วอย่างนี้คือตาย
Welcome to the next part of your lesson.
ยินดีต้อนรับสู่ในส่วนต่อไปสำหรับบท เรียนนะ
If you do well on this test,
ถ้าเกิดว่าเธอทำได้ดูในกับ การสอบเธอก็จะไม่เป็นไร
you'll be fine. But if you don't,
แต่ถ้าเธอทำไม่ได้
I guess you'll see what happens.
ฉันเดาว่าเธอคงจะได้เห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้น
So please do your best.
เพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดนะ
Feel free to look around before taking a seat.
รู้สึกเหมือนอิสระแล้วก็มองไปรอบๆก่อนที่จะ นั่งนะมองไปรอบๆหรอ มองไปรอบๆ
I think it's now time for you to take a seat now.
ฉันคิด ว่า ตอนนี้คงจะถึงเวลาที่เธอจะต้องนั่งลงแล้วแล้วถ้าผมไม่นั่งอะครับ
You're making me very angry.
เธอทำให้ฉันโกรธนะแล้วไงอะคือผมต้องจำก่อนใช่ ไหม
Are you gonna sit down?
เธอจะนั่งลงหรือว่าเธอ จะให้ฉัน
Or am I gonna have to come there myself?
ลุกขึ้นไปทำให้เธอนั่งลงด้วยล่ะ ผมนั่งนั่งครับนั่ง
No distractions, no excuses. Just you and the lesson.
ผมนั่งแล้ว <laughs> ไม่ได้เหรอ เราจะไปเรียนวิชาเมื่อกี้ใหม่นะครับผมมาแก้มือครับอาจารย์ผมไม่ได้ตั้งใจผมขอโทษ
I said sit down!
นั่งแล้วครับนั่งแล้วโอ้โหเฮียตะโกนทำไมตกใจหมดเลย นั่งอยู่ ครับ
Too slow.
เอ้าอะไรอ่ะ อ่ะโรถครับครับอ๋อมันทำอย่างนี้เหรอ ควา
Too slow.
ผมไม่รู้อ่ะพากลัว พา
Too slow.
อันนี้
Why are you doing this to yourself?
ไอ้สัตว์เอ้ย มึงโหดกับกูไปไหมไอ้มันมีที่ไหนวะแม่งตบกูคว่ำเลยไอ้เหี้ย เอาเวน คือเครื่องบิน อาโบคือต้นไม้ ตรงนั้นโอ้ยเชี่ยมองไม่เห็นเลยอะแล้วผมจะรู้ได้ยังไงวะ เชี่ยเอ้ย เอานั่ง
Sit down. I won't tell you again.
นี่ drum คือทรัมโบ โอ้โหมันบังหมดเลยอะ โรส พาโครคืออันเมื่อกี้เลยอะพา
Too slow.
แป๊บนึงอย่าเพิ่งมองไม่เห็นโอ้โหต้นไม้
I'm gonna slap your grandma with that
ไอ้เหี้ยอาบรบ ต้นไม้
if you continue to play.
เอาไม่ใช่หรอ โวเลเทียนอะ กอง <laughs> ไม่ใช่หรอ
What the fuck, man? They're just words. For crying out loud.
เอ้ยจากชิบหาย เอาเวียนอาโบก็ต้นไม้อ่ะมันผิดยังไงวะ อาโบต้นไม้เอาเวียนเครื่องบิน โบยาเป็นเชอรี่ ทีเจอเอส <laughs> เป็นกรรไกรนะ rose อันนี้ปกติ park หรอ PORK ป่ะ PARK อะไรเป็น Poger Poger candle เป็นวาล่าโอเค
Please take a seat or get fucked up!
ขอโทษครับขอโทษครับ พาคัวกรรไกรโอเคกูตอบผิด อาโบเป็นต้นไม้ครับ วาเล่เป็นเครื่องบินครับเอ้าไม่ใช่หรอ
What? Are you gonna cry?
บายาสเป็นเชอรี่ครับ ทาบูเลตน่าจะเป็นอันนี้นะฮะ เวสเตอร์แวนแม่งไม่ตรงกับที่บนกระดานเลย
Too slow.
อุ้ยผมตอบถูกอ่ะ วอลเนี่ยเครื่องบินครับผม แทมเบอร์ กอง อันนี้กรรไกรครับ
Congrats. Looks like you made it.
เอ้าผมผ่านเหรอ
I knew you could do it.
กูมั่ว <laughs> แล้วแม่งถูกไอ้ สิ่งที่ได้จากเกมนี้ การตั้งใจเรียนก็ไม่ดีเสมอไป <laughs> โอเค ถือว่าเราผ่านนะอันนี้ ผมผ่าน ทีนี้มันจะเหลืออีกห้องหนึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันเข้าทางไหนแฮะ เดี๋ยวนะ ผมว่า เราเดี๋ยวคิดก่อน มันน่าจะเป็นห้องที่ขังเรา ที่อยู่ริมทางนู้นน่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนว่านี้เข้าได้ไหม ถ้าเข้าไม่ได้ก็โอเค ต้องอ้อมไปด้านหลัง ผมก็จะเข้าห้องขังตรงนี้ น่าจะเป็นอันนี้นะ ทีนี้แหละ จะยากหรือ ใช่ป่าวะเนี่ย
Well, it's sad to have to see you go now.
อันนี้มันอันที่เราทำฮะ
I guess we could say that you have no brains.
โอ้โห โหดเกิน ตายแล้วกู <laughs> รอบนี้น่าจะตายจริงนะ น่าจะไม่ได้โดนตบ โอเค หวังว่าเราจะผ่านกันไปได้นะครับ กับวิชาภาษาสเปนนะ
It breaks my little heart to have to do this.
โอ้ อัน นี้
You look like a smartass.
It break my little heart
Clearly not smart enough to know when to learn.
โอ้โห Fail Kaboom Stand Kaboom Good luck โอเค ถ้าสอบตกก็ระเบิด ถ้ายืนก็ระเบิด โอเคครับ แล้วซ้ายขวานั้นคืออะไรเอ่ย อันนี้คงต้องไปลองดูกันเนาะ ทีนี้ Candle
キャンドル、
ฮะ ญี่ปุ่นเหรอ
キャンドル。
Candle เอ้ย น่า
Well, you see what happens to failures around here.
木材。
โรคือใส่
You're not gonna disappoint me too,
バラ、
อะไรนะ
are you?
バラ。
ปาระปาระ
植物。
โชกุบุสึโอเค เนี่ยฮะ ไม่เห็นตรงเลย โอ้ตกกูแตกแล้วไอ้เหี้ย คือผมต้องการความรู้รอบตัวโอ้โห นี่ไง ดินจินเนี่ย แครอท wood ไม่รู้ อันนั้นอะไรอ่ะ fry เหรอ fry เท่ากับ fried potato bean เท่ากับ มาเมะ plant ไม่รู้ นินจิน นินจินแครอทนะ โอเค wood อันนี้ไว้ก่อน อันนี้ potato นี้จำได้อยู่แล้ว มาเมะ มาเมะคือถั่วนะ โอเค ที่เหลือเดี๋ยวเราจะไปเอาใหม่อีกทีหนึ่ง
キャンドル。
candle อันนี้ โอเค ตรงตัว
植物。
You're back.
โชคุบุสึ
バ ラ。
Nobody likes a quitter,
อะไรบาระ
木材。
โรคุไซโอเคพร้อม
especially around these parts.
นินจินแครอท โมกุไซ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  wood อันนี้ potato อันนี้มาเมะมาเมะถั่ว อันนี้โชคุบุสึโชคุบุสึโชคุบุ ผมทำได้วะ Congrats
Congratulations!
ยินดีอะไร นะ
Maybe your family can be safe after all.
ยิน อะไรนะอะไรนะ congratulation เออนั่นแหละ บางทีครอบครัวเราอะไรไม่รู้ผมแปลไม่ทัน <laughs> ผมรุน โอเค ทีนี้ประตูเปิดแล้ว มันจะมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะรอมัน
When I catch you outside, I'm going to make you scream in Spanish.
คือผมอย่างแป๊บนึงนะผมเห็นประตูข้างๆผมขอไปดูได้ปะ ฮันแน่ ผมยังไม่ไปหรอก correct sentence require sentence require คืออะไรอะ แล้วเราลงไปเลยได้ไหมอะ อุ้ยลงได้เลยวะแล้วถ้าลงไปจะรอดไหมอะมันมีอะไรให้แก้ด้วยอะ ผมควรแก้ปะ หรือผมควรเอาตัวเองรอดวะ กลัวตัวเองรอดดีกว่า
My little cockroach.
แมลงสาบตัวน้อยเรียบร้อย
Believe it or not,
เชื่อหรือไม่
I knew you had it in you.
ฉันอะไรอะ โอ้ my god ตัวใหญ่มาก Big Bro ฮะ เอ้า ผมกลายเป็นหนึ่งในพวกมันเหรอวะ ก็โอเคนะครับ ผมว่ามันเป็นเกมที่ดีนะ แบบว่ามัน ให้เราได้คิด ให้เราได้จำอะเหมือนแบบแม่งทำข้อสอบภาษาอังกฤษสมัยก่อนอะเหมือนตอนเด็กๆอะที่ต้องจำคำศัพท์มาใส่อะแต่แค่ว่า อังกฤษมันก็อาจจะธรรมดาไปไง อันนี้แม่ง hardcore กว่าแม่ง หลายภาษาเลยอะก็สนุกดีครับ ไม่รู้ว่าเขาจะทำภาคต่อไหมนะ ก็อยากให้ทำเหมือนกันนะ เพราะว่ามันดูมีอะไรดูน่าสนใจอะ แล้วที่ผมงงคือไอตัวใหญ่นั่นมันคืออะไรแล้วทำไมเราถึงกลายมาเป็นพวกมันอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า เราแก้ puzzle ตรงกุญแจอะ แล้วไขประตูด้านหลังอะอาจจะรู้อะไรก็ได้ แต่ว่าผมไม่รู้มันทำยังไงอะอีห้องนั้นก็มืดเหลือเกินแล้วเหมือนมันเดินติดด้วย ก็ไม่มั่นใจครับว่าคนอื่นที่ลงเขาอาจจะทำในส่วนนั้นไว้ก็ อยากให้ทุกคนไปดูคนอื่นแล้วกันนะครับของผมก็เท่านี้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมีอะไรพูดคุยก็เมนด้านล่างนะครับ เผื่อแบบพี่ครับภาษาไอตรงคำนี้มันอ่านว่าอย่างนี้ครับพี่มันไม่ได้อ่านว่าแบบนี้อะไรก็บอกได้นะครับ ก็เดี๋ยวผม ตอบนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ Unolingo 2 นะครับก็จบไปแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับ